จากเรื่องเศร้าๆเจอศพที่ 15 คราวนี้ไปที่เรื่องน่าอนาถ ไอ้เศร้าอ่ะเพราะเจอศพที่ 15 แต่ไอ้อนาถเนี่ยอนาถสวประเทศไทย
ค่ะ แต่
โอ้โห
ไม่อยากจะเชื่อเลย
สุดยอดเลย
ไม่อยากจะเชื่อเลย
สุดยอดเลย ย้อนความกันนิดหนึ่ง ตอน 5 ทุ่มครึ่งของวันที่ 31 มีนา 2568
ค่ะ
ผู้ว่ากทมผู้ว่าชัชชาติ ออกประกาศ ยกเลิก เขตพื้นที่ประสบสาธารณภัย
กรุงเทพ
ในกรุงเทพมหานครเรื่องของเรื่อง
ค่ะ
ต้องการที่จะแสดงออกในเชิงสัญลักษณ์เพื่อสยบอาการตื่นตระหนก
ของผู้คนต่างๆนะคะ
ผ่านไป 3-4 วันอาการตื่นตระหนกของผู้คนเรื่องความปลอดภัยของตึกก็ยังมีอยู่
ค่ะบางคนหลอนยังไม่กลับเข้าไป
อย่างวันจันทร์ที่ผ่านมาวันจันทร์ที่ผ่านมาวันจันทร์ที่ 31เดี๋ยวมีข่าวลือตึกนั้นเดี๋ยวมีข่าวลือตึกนี้
พัก 31ค่ะ สั่นไหวอีกหลายตึก
อลหม่านกันทั้งกรุงเทพนะครับ
ค่ะ
ดังนั้นเมื่อมั่นใจเมื่อคิดว่าเอาอยู่เมื่อคิดว่าสถานการณ์มันคืนสู่ปกติแล้ว
ค่ะผู้ ว่า
after shock เล็กๆน้อยๆทำอะไรกรุงเทพไปได้ละ
ค่ะ
ตอน 5 ทุ่มกลมๆ 5 ทุ่มครึ่งของวันที่ 31 ก็คือวันจันทร์
ค่ะ
ผู้ว่าชัชชาติตัดสินใจใช้อำนาจ ประกาศยกเลิกการกำหนดให้กรุงเทพเป็นพื้นที่ประสบสาธารณภัยเป็นการส่งสัญญาณเป็นการแสดงออกในเชิงสัญลักษณ์
เป็น ค่ะ
เพื่อหยุดอาการแพนิคของผู้คนในกรุงเทพ
ค่ะ
แต่
ที่ไหนได้
เช้าวันรุ่งขึ้นวันที่
1 เมษา
1 เมษายนก็คือเมื่อวาน
ค่ะเมื่อวานนี้แหละค่ะ
เกิดอะไรขึ้นในวุฒิสภา ไปชมคลิปดังต่อไปนี้ครับ
ชมกันเลยค่ะ
ที่เคารพครับ ขณะนี้ได้รับแจ้งจาก ทางเลขานุการแผ่นดินไหวเกิดขึ้นนะครับผมขออนุญาตพักการประชุมครับ
ฟังเสียงที่เจ้าหน้าที่แนะนำนะครับ ขอให้ทุกท่านปฏิบัติตามคำแนะนำของเจ้าหน้าที่โดย งดการวิ่งนะครับขอให้ใช้วิธีการเดินดู นะครับ ลงคนดื่มน้ำนะครับ
การอพยพฉุกเฉินอย่างเคร่งครัด ขอย้ำอีกครั้ง ขอย้ำอีกครั้ง คนอพยพออกจากพื้นที่โดยทันที หลีกเลี่ยงการใช้ลิฟต์และมุ่งหน้าไปยังจุดรวมพลที่ปลอดภัย ประกาศแจ้งเตือนสถานการณ์ฉุกเฉิน ประกาศแจ้งเตือนสถานการณ์ฉุกเฉิน ขณะนี้เกิดเหตุแผ่นดินไหว ขณะนี้เกิดเหตุแผ่นดินไหว ผลกระทบต่ออาคารและความปลอดภัยของบุคลากร ขอให้ทุกท่านอพยพออกจากพื้นที่โดยทันที และปฏิบัติตามแนวทางการอพยพ
ด้วยความเคารพ อนาถไหมล่ะครับ
อืม
ประชาชนคนกรุงเทพเสพข่าวตึกร้าวจากโซเชียลจนตื่นตูมกันทั้งกทม
ค่ะ
ในที่สุดผู้
ผู้ว่ากทมค่ะ
ว่ากทม ต้องตัดสินใจออกประกาศแสดงออกในเชิงสัญลักษณ์
ค่ะ
เป็นการบอกกล่าวว่าสถานการณ์คืนสู่ปกติ aftershock ที่เมียนมาเล็กๆน้อยๆ
ไม่กระทบ
ทำอะไรตึกกรุงเทพไม่ได้อีกแล้ว
ค่ะ
คืนสู่ความสงบได้แล้วตั้งสติได้แล้ว
จะได้ไม่ต้องมาตื่นตระหนกเดี๋ยวจะเจอสั่นไหวตึกไหนตึกไหนอีก
ประเดี๋ยวก็เกิดข่าวลือตึกนั้นแล้วประเดี๋ยวก็เกิดข่าวลือตึกนี้แล้ว
ค่ะไม่เป็นอันทำงาน
ปรากฏว่า
รัฐสภาไทย
วุฒิสภาประเทศไทย
เป็นไงคะ
ท่านสวผู้ทรงเกียรติและน่าห่วงใยยิ่ง
ค่ะ
อนาถจริงๆเมื่อวานเขาซ้อมหนีแผ่นดินไหว
อืม
เฮ้ย
อุปกรณ์ครบจริงๆนะจัดเตรียมกันมาแบบครบจริงๆซ้อมแผ่น
ซ้อมหนีแผ่นดินไหวกลัวตายมากเหรอครับ
อืม
กลัวตายมากใช่ไหมครับ พูดมากไปไหมนะ
พอเหอะ
อะไรกันนะกันหนา
อืม
คุณแสดงออกอย่างนี้มันยิ่งทำให้สถานการณ์ในภาพรวมมันยิ่งทำให้เกิดผลทางจิตวิทยาต่อผู้คนในภาพรวม รู้ตัวกันหรือเปล่าว่ากำลังทำอะไร ผู้ว่าชัชชาติเขาพยายามจะเอาสติสตังของผู้คนกลับมา
ค่ะ
ใช้ชีวิตปกติได้แล้วไม่มีอะไรเอาอยู่
แล้วก็สร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้คน
พยายามที่ทำให้คนเชื่อมั่นว่าไม่มีอะไรแล้วแต่ในวุฒิสภา
ค่ะ มาเจอสวไทย
มานั่งซ้อมหนีภัยแผ่นดินไหว เมื่อสักครู่นะมันเริ่มด้วยการที่ประธานในที่ประชุม
ค่ะ
บิ๊กเกรียงพลเอกเกรียงไกร ประกาศต่อหน้า ผู้คนกลุ่มที่เขาเรียกกันว่า
สวผู้ทรงเกียรติเหรอ
สวผู้ทรงเกียรติ
อืม
ประกาศว่าต่อไปนี้ ขณะนี้ได้รับแจ้ง
อืม
ว่าเกิดแผ่นดินไหวทุกคนหนีตายได้แล้วโอ้โห
อืม
ทุกคนก็ลุกขึ้นมา
อุปกรณ์ครบเลยใส่ทรงใส่เสื้อ
เอาเสื้อสะท้อนแสงเอาหมวกนิรภัยมาสวม คว้า
นกหวีดไฟฉาย
นกหวีด คล้องอะไรโอ้วุ่นวายกันหมดแล้วก็ไปยังจุดรวมพลโดยมีข้าราชการนำไป
อืม
โดยมีข้าราชการนำไปเดินนำไปที่จุดรวมพล
ค่ะ
จำลองสถานการณ์มีคนเจ็บต้องขนลงเรือส่งโรงพยาบาลวชิระไปนู่นไปนี่
พาไปจุดริมน้ำว่ายังไงพาไปในจุดที่เขากำหนดไว้นี่คือการซักซ้อมเพื่อ
เพื่อ ไปฟังบิ๊กเกรียงพลเอกเกรียงไกรรองประธานวุฒิสภาคนที่หนึ่ง speaking หลังจากการซ้อมหนีตาย
ซ้อม เชิญค่ะ
เชิญครับ
การซักซ้อมในวันนี้ เป็นผลมาจาก การตรวจสภาพเมื่อวันเสาร์ แล้วก็เราได้ทำความเข้าใจกับเจ้าหน้าที่ ทั้งหลายนะครับในเรื่องของการที่จะนำพาท่านสมาชิกวุฒิสภาและข้าราชการที่กำลังประชุมกันอยู่เนี่ยออกมายังเส้นทางและออกมายังจุดรวมพล ให้รวดเร็วที่สุดนะครับอย่างไรก็ดีหลังจากที่เราได้รับการ แจ้งเตือนนะครับเราก็ได้อพยพเคลื่อนย้ายมาจากการซักซ้อมเราใช้เวลา ไม่เกิน10 นาทีนะครับแต่หากว่าในวันเกิด สถานการณ์จริงขึ้นมาก็คิดว่าถ้าเราได้ทำการซักซ้อมเนี่ยการปฏิบัติมันจะเป็นไปโดยอัตโนมัติและก็น่าจะรวดเร็วกว่านี้นะครับ
ด้วยความเคารพนะด้วยความเคารพหน้าตาแกเนี่ยจริงจังมาก
ค่ะ
ท่าทางแกจะกลัวตายกันมากเหลือเกิน
อืม
ถึงขนาดต้องจัดแผนซ้อมหนี แผ่นดินไหวด้วยความเคารพเมื่อวานวันที่เท่าไหร่วันที่ 1 วันที่ 1 เมษายนคนทั้งประเทศกำลัง
วันที่1 ค่ะ 1 เมษา
ควานหาคำตอบ ตึกมันถล่มลงมาได้อย่างไรคนทั้งประเทศกำลังควานหาคำตอบใครมันต้องรับผิดชอบ
อืม
คนทั้งประเทศ ส่งกำลังใจ ไปที่บริเวณตึกถล่ม
ค่ะ
ทุกคนก็พยายาม มองโลกในแง่บวกหวังว่าจะมีคนรอดชีวิตเพิ่มเติม จากซากตึกที่มันถล่มลงมา
นั่นคือความหวังอืม
หน่วยงานของรัฐหลายต่อหลายหน่วยประสานมือกับบรรดาอาสาทั้งหลายเพื่อที่จะเข้าไปตรวจสอบสภาพตึกในกรุงเทพ
ค่ะ
เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับประชาชนจะได้กลับมาใช้ชีวิตเหมือนเดิม
ค่ะ
ปรากฏว่า
สวไทย
ท่านสวท่านมีแต่ปัญหาชีวิตของท่านเท่านั้นท่านก็หมกมุ่นแต่ปัญหาชีวิตของท่าน
คือมองแต่สิ่งรอบๆตัวท่านไม่ได้มองภาพกว้างเลย
มองอะไรให้มันไกลเกินปลายจมูกตัวเองหน่อยได้ไหมอ่ะ
อืม
ไม่รู้สิครับผมก็ต้องพูดกันตรงๆอย่างนี้
ค่ะ
เมื่อสักครู่เราได้เห็นความเป็นไปในวุฒิสภาเมื่อสักครู่เราได้ฟังคำให้สัมภาษณ์ การแสดงออกของท่านวุฒิสภาของท่านวุฒิสมาชิกไปแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แต่คราวนี้ ไปฟังนางงาม
อ่า
มนุษย์นางงามเนี่ยครั้งหนึ่งเคยถูกประนามหยามเหยียด มนุษย์พลาสติกมั่ง
อืม
ไม่มีสมองมั่ง
หมายถึงสมัยก่อนนะ
สมองกลวงมั่งหมายถึงสมัยก่อนนะ
เขา สมัยก่อนเขากล่าวหานางงามแบบนั้น
แต่นาทีนี้ไปฟัง นางงามสักนิดสิครับในสถานการณ์ของบ้านของเมืองอย่างเนี้ย
ค่ะเกิดเหตุแผ่นดินไหว
เขาตระหนกกันทั้งประเทศ
อืม
เขาเศร้าเสียใจกันทั้งประเทศ นางงามเขาคิดอะไรและเขาแสดงออกอย่างไร ย้อนกลับไปเมื่อคืนวันที่29 มีนาคม
ค่ะ
มีการประกวดมิสแกรนด์ Thailand รอบสุดท้าย
แกรนด์ Thailand 2025 ใช่ค่ะ รอบสุดท้ายค่ะ grand final
ก็จะมีรอ
ตอบคำถาม
บ ที่เขาชิงดำกันหนึ่งรอบก็คือรอบตอบคำถาม
ใช่ค่ะเนี้ยวัดเลยวัดคะแนน
วัดเกินเลย
วัดกลิ่นวัดคะแนนกันด้วยตัดกัน
โค้งสุดท้ายเลยใครจะได้ใครจะไม่ได้
หลายครั้งก็วัดจากตรงเนี้ย
ไอ้รอบตอบคำถามนี่แหละจะเป็นตัววัดโค้งสุดท้ายปรากฏว่าวันนั้น 29 มีนาหลังเกิดเหตุตึกถล่มหลังเกิดเหตุแผ่นดินไหว1วัน
ค่ะ มันเกิดวันศุกร์ไง
มิสแกรนด์ขอนแก่นเชอเอม
ชยาธนุชสอนทัศน์เป็น
ชยาธนุช เธอตอบคำถามดังต่อไปนี้อย่างไรและหยิบไปเปรียบเทียบกับคำให้สัมภาษณ์ของท่านสวผู้ทรงเกียรตินะเชิญ
ช่วยฟังกันทุกคนเลยนะคะเชิญค่ะ
จากเหตุการณ์แผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ทำให้ตึกสตงที่มีมูลค่ากว่า 2,100 ล้านบาทที่กำลังก่อสร้างถล่มลงเพียงตึกเดียวอย่างง่ายดาย ในขณะที่ตึกอื่นๆที่กำลังก่อสร้างอย่างมากมายในกรุงเทพยังคงมั่นคง ซึ่งสัมปทานในการก่อสร้างตึกสตงนี้จัดทำโดยบริษัทของไทย และมีบริษัทจีนเข้ามารับช่วงต่อในการก่อสร้าง ตามข้อกำหนดบริษัทรับเหมาจะต้องรับผิดชอบค่าก่อสร้างให้ใหม่ คุณคิดว่าควรจะมีบทลงโทษอะไรเพิ่มเติมและลงโทษโดยมาตรการใด เพราะเหตุการณ์ดังกล่าวนี้มีผู้เสียชีวิตอีกมากมายรวมไปถึงเสียภาพลักษณ์ของประเทศไทยอย่างใหญ่หลวง รวมไปถึงเกิดข้อสงสัยในการจัดซื้อจัดจ้างอย่างมากมายที่เกิดขึ้นด้วย
ก่อนอื่นเอ็มขอให้ทุกคนร่วมไว้อาลัยแก่ผู้เสียชีวิตในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ และข้อต่อมาคือเอ็มต้องการให้ blacklist เช่นกันกับบริษัทที่มีส่วนเกี่ยวข้องทั้งหมด เพราะนี่เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นมานานแล้วกับประเทศของเราคือการสอดไส้สัมปทานนั่นเอง เอ็มรู้ว่ามันอาจจะเป็นคำตอบที่ดูไร้เดียงสา แต่เอ็มต้องการให้จำคุกตลอดชีวิตกับใครก็ตามที่เป็นต้นเหตุของการที่ทำให้ตึกถล่มนี้ เพราะว่าอิสรภาพของคุณที่ถูกพรากไปไม่อาจเทียบได้กับลมหายใจเดียวของบุคคลผู้เป็นที่รักในครอบครัว และที่สำคัญคือเราควรทำให้เป็นเยี่ยงอย่างไม่ให้ประเทศของเราเป็นตัวตลกในสายตาชาวโลกที่จะเข้ามาโกงกินประเทศของเราได้อีกค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ เอมอยากจะบอกว่าภาษีที่จะสร้างใหม่เอาไปตรวจสอบทำระบบแจ้งเตือนเพื่อคนไทยทุกคนด้วยค่ะ
ไม่ใช่คำตอบที่ไร้เดียงสาเลยเป็นคำตอบที่ต้องบอกเลยโดนมากๆโดนจริงๆโดนจริงๆ
ฟังนางงามพูดแล้วก็ฟังท่านรองประธาน วุฒิสภาพูด
วุฒิสภา
คุณผู้ชมคุณผู้ฟัง คิดอย่างไรอะ ไอ้สิ่งที่เจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand ประนามตั้งแต่เมื่อวานลากเรื่อยมาจนกระทั่งถึงวันนี้ มันเกินเหตุไหม มันลามปามผู้หลักผู้ใหญ่ไหม ไม่ให้เกียรติท่านผู้ทรงเกียรติไหม เอาเหอะพอ
อ่ะ
จบ
ฝากไว้คิดเท่านี้
ชีวิตเราจะต้องเดินต่อ
ใช่ค่ะ
เดินไปสู่คำตอบ ตึกถล่มได้อย่างไร
ต้องหาคำตอบกันต่อนะ
เดินไปสู่คำตอบ ใครต้องรับผิดชอบ
นี่คือสิ่งที่เราจะต้องหาคำตอบท่านนายกก็ทวงถามอยู่ด้วย